สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ seven2 Channel เองเนี่ยผมและนี่นะ seven2 Channel ก็อยู่กับมังงะเรื่องศึกตำนานสี่อัศวินหรือว่าสี่จตุรอาชาหรือว่ากาลวิบัติสี่อัศวินนั่นเองเนี่ยผมในตอนที่ 22 ในมังงะตอนนี้เนี่ยผมอ่านแล้วเนี่ยผมรู้สึกได้เลยว่า โอ้โห เล่นกันอย่างนี้เลยอย่างนั้นเหรอเอาตำนาน7บาปมาล้อเล่นแบบนี้ พอก่อนดีกว่านะฮะมารับชมเนื้อเรื่องก่อนดีกว่า หลังจากพระเอกสามารถขัดขวางพิธีลงศพแห่งนางฟ้าได้แล้วนะตอนนี้พระเอกและพ่อเขาก็ได้เผชิญหน้ากัน พร้อมกับใบหน้าที่ได้เปิดเผยแล้วของไอรอนไซด์ไอรอนไซด์ได้พูดออกมาว่าเหมือนว่าคราวนี้แกน่ะจะทำสำเร็จนะเพอร์ซิวัลเพอร์ซิวัลเนี่ยจึงได้พูดออกมาว่าล้มเหลวมาก่อนมากมายพอกับแกนั่นแหละและตอนนี้โลงศพแห่งนางฟ้าเนี่ยแต่ละชิ้นส่วนเนี่ยได้มีการกระจายกันอยู่ไอรอนไซด์จึงได้พูดออกมาว่าแกคิดว่าแกจะสามารถหยุดฉันได้งั้นสินะแกแค่ทำลายพิธีกรรมฉันสามารถนำชิ้นส่วนพวกมันนะกลับมาต่อใหม่ได้และพิธีกรรมนะก็จะเริ่มต้นใหม่อีกครั้งที่แกกำลังทำอยู่ตอนนี้นะเปล่าประโยชน์ดอนนี่ที่ได้ฟังเนี่ยเขาก็รีบด้ามมังกรเนี่ยเข้าหาตัวเขาเลยสังเกตดีๆนะฮะว่าด้ามดาบนี้เนี่ยมันคือด้ามดาบมังกรของเมเลียวดัสซึ่งพลังของด้ามดาบนี้เนี่ยยังไม่ได้มีการเฉลยว่าด้ามดาบนี้สามารถทำอะไรได้แต่ส่วนตัวเนี่ยผมพอเดาได้ว่าดอนนี่อาจจะนำด้ามดาบนี้มาเป็นอาวุธหลักเขาซึ่งนะตรงนี้ก็ต้องรอดูกันยาวๆและไอรอนไซด์ก็ได้พูดต่อว่าถึงแม้พิธีกรรมที่เมืองซิทนานะจะไม่สำเร็จแต่ว่าสุดท้ายแล้วอาณาจักรบริทาเนียนะต้องสิ้นซากที่แกทำอยู่นะไม่ใช่การหยุดยั้งพิธีกรรมแต่แค่ทำให้มันเกิดความล่าช้าขึ้นเท่านั้นเองเพอร์ซิวัลข้าขอสัญญาต่อแกว่าชีวิตของแกนะต้องจบสิ้นที่นี่ในขณะที่ไอรอนไซด์กำลังเหวี่ยงมือในการโจมตีและแล้ววินาทีนั้นก็ได้มีชายคนหนึ่งมาจับที่ข้อมือไอรอนไซด์เขาคนนั้นเนี่ยพยายามในการห้ามการโจมตีของไอรอนไซด์ซึ่งตัวเขาคืออัศวินเวทมนต์ตัวเขาได้พูดออกมาว่าขอโทษเป็นอย่างสูงไอรอนไซด์แต่ว่าค่ำคืนนี้นะได้จบลงไปแล้วไอรอนไซด์เนี่ยจึงได้เหวี่ยงหน้าไปดูซึ่งเหมือนเขาเนี่ยจะเป็นสหายของไอรอนไซด์ตัวของดอนนี่เนี่ยถึงกับเอ๋อเลยเหออย่าบอกนะว่าเขามีเพื่อนตามมาอีกนะแอนเน่ที่เห็นเนี่ยจึงได้พูดออกมาว่าเจ้าหมอนั่นมาจากไหนกันฉันนะตอนนี้นะมองไม่ทันเลยและแล้วไอรอนไซด์ก็ได้เฉลยชื่อเขาไอรอนไซด์ได้พูดออกมาว่ามอร์ทัสปล่อยฉันซะตอนนี้ฉันน่ะอารมณ์ไม่ดีอย่ามายุ่งน่าจะดีกว่านะมอร์ทัสที่ได้เห็นไอรอนไซด์ทำหน้าไม่ดีเนี่ยเขาจึงได้พูดออกมาว่าใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็นครับผมแค่จะมาบอกว่าคุณน่ะกำลังอารมณ์เสียกับการที่พิธีกรรมน่ะถูกทำลายแต่ว่าหน้าที่ของคุณก็คือไม่ควรปล่อยให้สี่จตุรอาชาน่ะล่อหนีกลับไปแต่ว่าถึงอย่างนั้นแล้วเนี่ยการจะฆ่าเขานะตอนนี้เนี่ยก็ไม่ใช่การดีทำไมเนี่ยเหรอคุณก็น่าจะสงสัยอยู่บ้างคุณก็น่าจะได้ยินแล้วนี่จากดาลักปีศาจความตายแห่งกลหนที่มันกำลังบุกเมืองซิทนาอยู่และแล้วเพียงแค่ไม่กี่วิก็ได้เกิดพลังบางอย่างทำลายมันจนหมดสิ้นไอรอนไซด์เนี่ยจึงได้ถามกลับไปและแกรู้หรือว่าใครเป็นคนทำมอชานะฮะจึงได้ตอบไปว่าไม่ครับผมไม่รู้หรอกแต่ว่าตัวผมนะพอเดาได้ว่าคุณน่ะจะต้องเรียกปีศาจระดับสูงออกมานี่นะแต่ว่าทำไมการตายของมันน่ะเหมือนกับเพียงแค่การดีดนิ้วของธานอส แล้วมันก็หายเกลี้ยงไปเลยเหรอครับและถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นนั่นแสดงว่าจะต้องมีสัตว์ประหลาดบางอย่างนะอยู่ที่เมืองซิทนานี้แน่นอนและพลังขนาดนั้นบางทีแล้วอาจจะเป็นเจ้าพวกบุคคลในตำนานเหล่าเจ็ดบาปพลังของมันสามารถทำลายปีศาจได้ในพริบตาและถ้าเกิดนั้นไม่ใช่เหล่าเจ็ดบาปก็แปลว่าต้องเป็นใครสักคนที่มีพลังเทียบเท่ากับพวกเขาเหล่านั้นทีนี้คุณก็น่าจะเข้าใจแล้วนะครับไอรอนไซด์ตัวของพระเอกที่ได้ฟังนะถึงกับตกใจเลยเอ๊ะเหล่าเจ็ดบาปอย่างนั้นเหรอดอนนี่เนี่ยจึงได้พูดออกมาว่าเหล่าเจ็ดบาปคนในตำนานนั่นน่ะนะนาซีเนี่ยจึงได้พูดออกมาว่าบ้านะพวกเขาเป็นตำนานเลยนะไม่น่าเป็นไปได้และมอชาร์ตก็ได้พูดต่อว่า ก็อย่างที่เราได้มีการทราบกันฉะนั้นแล้วนะที่นี่อันตรายมากผมว่าจะเป็นการดีสุดนะถ้าเกิดเราล่าถอยในตอนนี้นะครับลอร์ดไอรอนไซ ไอรอนไซนะตอนนี้เนี่ยเขาก็ได้มองหน้าลูกเขาแล้วเขาก็ได้พูดออกมาว่างั้นเหรอและหลังจากนั้นไม่นานร่างของเขากับมอร์ทาร์เนี่ยก็ได้หายไปต่อหน้าเพอร์ซิวัลที่กำลังลอยฟ้าเนี่ยเขาก็ได้ลงมาที่พื้นซึ่งเมื่อเขาสี่คนได้ทราบว่าไอรอนไซได้จากไปแล้วเนี่ยเขาสี่คนนี่คือถึงกับถอนหายใจเลย <sighs> ดอนนี่เนี่ยจึงได้พูดออกมาว่าฉันหายใจไม่ทั่วท้องเลยแฮะนาซีก็ได้พูดต่อมาว่าตัวฉันแทบขยับไม่ได้แอนเน่เนี่ยจึงได้พูดต่อมาว่าฉันรู้สึกว่าฉันน่ะกำลังทำบ้าอะไรอยู่เนี่ยส่วนเพอร์ซิวัลนั้นหัวเราะออกมา ฉันคิดว่าฉันตายแล้วสิอีกแน่นาซีเนี่ยจึงได้พูดออกมาเลยว่าจะว่าไปนายก็ตายแล้วตั้งครั้งหนึ่งนะเพอร์ซิวัลและเสียงของดอนนี่เนี่ยก็ได้พูดออกมาเลยว่า โล่งอกไปยังดีนะที่เรานะ่ะยังมีคนที่แกร่งอยู่ตัวเขาจะเป็นหนึ่งในตำนานจริงหรือเปล่านะโชคดีชะมัดเลยแฮะพวกเรานะและเสียงของแอนเน่ก็ได้พูดออกมาว่าพอเลยนายนะไม่ต้องพูดเลยพวกเราเนะ่ะแค่ถ่วงเวลายังทำไม่ได้แล้วถ้าเกิดเพอร์ซี่ไม่อยู่พวกเรานะได้ตายกันหมดแน่และนายก็ยังวิ่งหนีไปคนเดียวอีกนะดอนนี่นะตอนนี้เนี่ยไม่รู้ทำหน้าไงเลย ฉันขอโทษกันแล้วกันนะโอเคเปล่าส่วนเพอร์ซิวัลเนี่ยไม่ได้สนใจอะไรเลยตัวเขาเนี่ยจึงได้พูดออกมาว่าเราสามารถหยุดเขาได้เพราะว่าเรานั้นร่วมมือกันแค่นี้นะก็พอแล้วซึ่งนะตอนนี้ทุกคนเนี่ยก็ได้ถึงเวลาในการทำหน้า act และแล้วเสียงของพ่อแอนเน่เนี่ยก็ได้พูดมาแอนเน่แอนเน่ลูกพ่อแอนเน่เนี่ยจึงได้พูดออกไปว่าคุณพ่อคะดอนนี่เนี่ยคิดในใจเลยผู้หญิงแม่งน่ากลัวจังวะแต่แล้ววินาทีนั้นซินเนี่ยก็ได้โผล่มาในที่สุดพวกนายเนี่ยก็ทำสำเร็จทุกคนในตอนนี้เนี่ยตกใจมากซินนี่นายยังอยู่งั้นสินะดอนนี่เนี่ยจึงรีบถามไปเลยนายเรียกพรรคพวกมาจากไหนกันล่ะพรรคพวกนายเนี่ยแข็งแกร่งมากเลยงั้นสินะนาซีเนี่ยก็ได้ถามไปด้วยพวกเขาคือเหล่าคนในตำนานอย่างนั้นเหรอเพอร์ซี่เนี่ยก็ได้ถามไปด้วยว่าแต่ว่าเขาเนี่ยกำจัด monster ในเมืองนั้นได้ยังไงกันนะตั้งเยอะจะตายซินเนี่ยจึงได้ถามกลับไปว่าพวกนายเนี่ยอยากรู้อย่างนั้นเหรอซึ่งทุกคนเนี่ยก็ตอบเป็นเสียงเดียวกันใช่สิพวกเราเนี่ยอยากรู้ดังนั้นแล้วบอกเราทีและซินก็ได้ตอบกลับมาว่าเขาเนี่ยคือเพื่อนฉันเป็นสัตว์ในป่าน่ะนาซีกับดอนนี่เนี่ยไม่มีใครเชื่อหาสัตว์ในป่าอย่างนั้นเหรอเฮ้ยเฮ้ยให้น้อยหน่อยเฮ้ยจิ้งจอกแกมาโกหกเรานะเฟ้ยพวกเรานะไม่เชื่อคำโกหกแกหรอกแต่กลับกันนะเพอร์ซิวัลเนี่ยเชื่ออย่างสนิทใจฮะจริงเหรอนายมีเพื่อนเป็นสัตว์ในป่าเนี่ยนะสุดยอดเลยซินว่าแต่ว่าเป็นสัตว์แบบไหนกันนะสีแบบไหนแล้วก็ตัวใหญ่ป่าวะฉันอยากรู้จังเลยซึ่งซินเนี่ยก็ตอบอย่างทรงเดชมากอ๋อสีแดงนะตัวใหญ่กว่านายนาซีที่ฟังเนี่ยก็ได้พูดต่อมาว่า นี่นายแต่งสดเลยเหรอแต่แล้ววินาทีนั้นเพอร์ซี่เนี่ยก็ได้สนใจผ้าคลุมเขาเอ๊ะเมื่อกี้ผ้าคลุมฉันน่ะยังยาวซะขนาดนั้นทำไมตอนนี้เหลือแค่นี้กันล่ะเอ๊ะแปลกๆน่ามีใครตัดหรือเปล่าฟะนี่เป็นขนาดดั้งเดิมมันแต่ว่า5นาทีก่อนน่ะผ้าคลุมฉันน่ะอย่างยาวเลยซินไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นส่วนซินในตอนนี้ไม่ได้ฟังเลยกำลังหาวอยู่ นาซีเนี่ยจึงได้พูดออกมาว่ามันก็คงเป็นพลังเวทนายนั่นแหละคงเป็นพลังเวทในการเปลี่ยนสภาพนะและดอนนี่ก็ได้พูดออกมาว่าแต่ว่าฉันดีใจนะที่พวกเรานะไม่ได้เป็นอะไรแต่แล้ววินาทีนั้นเพอร์ซิวัลเนี่ยก็ได้นำมือเขาเนี่ยไปจิ้มหลังของดอนนี่เฉยเลยเหมือนว่าเสื้อของดอนนี่เนี่ยจะขาดจากการถูกไอรอนไซฟันเพอร์ซี่เนี่ยจึงนำมือไปจิ้มเล่นฉันเห็นหลังนายด้วยแหละนาซี เหมือนตอนนี้เพอร์ซิวัลเนี่ยค่อนข้างจะ alert มากจนดอนนี่เนี่ยได้พูดออกมาว่าฉันคิดว่าเขานะควรตกใจสิแต่แล้วทำไมเขาถึงได้เป็นอย่างนี้กันล่ะจะเป็นนักฆ่าเป็นอัศวินหรือว่าอะไรก็ช่างแต่เหมือนว่าเขาเนี่ยกำลังต่อสู้กับพ่อตัวเองนี่นะแต่แล้วนาทีนั้นเพอร์ซิวัลเนี่ยก็ได้พูดมา ไม่นะดอนนี่เนี่ยถึงกับตกใจเกิดอะไรขึ้นเหรอเพอร์ซิวัลแต่เพอร์ซิวัลเนี่ยก็ได้พูดออกมาว่าซวยแล้วดอนนี่เป้าตูดฉันขาดคงขาดระหว่างการต่อสู้แงดอนนี่เนี่ยถึงกับขึ้นเลยตูดขาดแล้วจะบอกฉันทำไมกันฟะนายไปทางนู้นเลยและเพอร์ซิวัลเนี่ยก็เดินไปทางอื่นดอนนี่เนี่ยจึงได้พูดออกมาว่าในหัวเจ้าหมอนั่นนะมันโล่งหรือไงกันฟะแต่แล้วนาซีเนี่ยก็ได้พูดแทรกมานายไม่ได้คิดเหมือนฉันอย่างนั้นหรอดอนนี่เนี่ยถึงกับงงเลยหาและนาซีก็ตอบกลับมาว่าเปล่าไม่มีอะไรหรอกและแล้วภาพของมังงะเนี่ยก็ได้ตัดมาที่เพอร์ซิวัลในตอนนี้เนี่ยเขากำลังนั่งอยู่คนเดียวตัวเขาเนี่ยจึงได้นึกถึงใบหน้าของพ่อเขาผู้ชายคนนั้นเขาเหมือนกับคุณปู่เลยสังเกตจากดวงตาของเพอร์ซิวัลเนี่ยเหมือนว่าเขากำลังร้องไห้แสดงว่าจากตอนก่อนที่เขาแลเลิร์ดอะเล่นคนนู้นเล่นคนนี้แกล้งคนนู้นแกล้งคนนี้มันคือการแสดงออกเพื่อปกปิดนั่นเองเป็นลักษณะนิสัยของเด็กนะโดยปกติแล้วเนี่ยคนโตมาเนี่ยเขาจะเก็บเงียบถูกไหมเหมือนกับคนเป็นผู้ใหญ่อะแต่อันนี้เพอร์ซิวัลเนี่ยเขายังเด็กอยู่เลยดังนั้นแล้วเนี่ยเวลาเขาเสียใจเนี่ยเขาไม่รู้ว่าเขาควรทำยังไงดีเขาเลยต้องแกล้งทำเป็นร่าเริงและแล้วภาพของมังงะก็ได้ตัดมาที่อาณาจักรหนึ่งเสียงของราชาแห่งอาณาจักรอาเธอร์เพนตากอนได้พูดออกมาว่านี่นายเนี่ยกล้าขายหน้ากลับมาด้วยอย่างนั้นเหรอลอร์ดไอรอนไซซึ่งไอรอนไซในตอนนี้เนี่ยกำลังก้มหัวอยู่และอาเธอร์ก็ได้พูดต่อว่านายบอกว่าสี่จตุรอาชาอย่างนั้นเหรอ น่าขำชะมัด <laughs> แต่ไอรอนไซเนี่ยก็ได้พูดกับ Your Majesty กับเรื่องนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องน่าหัวเราะครับอาเธอร์เนี่ยจึงได้ตอบกลับมาว่างั้นก็ดีแล้วงั้นคราวหน้าถ้าเกิดแกเจอมันแล้วก็ฉันฝากข้อความไปหน่อยก็แล้วกันถ้าเกิดเจอพวกมันเราสี่จตุรอาชาแกจงบอกมันไปว่าถ้าเกิดพวกแกนั้นคิดว่าแกสามารถกำจัดอาเธอร์เพนทากอนได้ฉันขอให้เกียรติเชิญชวนพวกแกนะมากำจัดฉันดูกันแล้วกันแล้วเราคงได้เจอกันเหล่าสี่จตุรอาชาและแล้วมังงะในตอนนี้เนี่ยก็ได้จบลงไปโอ้โหตัดจบกันแบบนี้เลยอย่างนั้นเหรอผมขอวิเคราะห์แค่ในส่วนของข้อมูล7บาปไปแล้วกันเนาะที่บอกว่าเฮ้ยพลังมันโหดมากนะที่แบบสามารถทำลายปีศาจที่เมืองซิทนาได้นะส่วนตัวผมคิดว่าพลังแค่นี้เนี่ยไม่ต้องถึงเหล่า7บาปหรอกนะคือมาเอลเนี่ยก็ทำได้อย่างมาเอลเซลดิสอะไรพวกเนี้ยคือพวกเนี้ยก็มีพลังที่ค่อนข้าง OP มากดังนั้นแล้วเนี่ยให้เราแบบฟังหูไว้หูหรือบางทีแล้วซินเนี่ยอาจจะเป็นหนึ่งใน7บาปก็ได้แต่ว่าถูกผนึกอยู่พอถ้าเกิดเราได้มีการวิเคราะห์กันเนี่ยซินน่ะแปลว่าบาปส่วนหมาป่าเนี่ยที่เป็นจิ้งจอกเนี่ยมันก็ไม่น่ามีใครอื่นแล้วนะฮะนอกจากบันดังนั้นถ้าเกิดแบบบันน่ะถูกสาปจริงๆหรือว่าเกิดอะไรขึ้นจริงๆเนี่ยมันก็มีทางเป็นไปได้นะแต่ดูจากการพูดจากอะไรแล้วเนี่ยคิดว่าไม่น่าใช่บันนะผมอาจจะเป็นดัตก็ได้นะเพราะว่าดัตเนี่ยชอบพูดจาล้อเล่นฉะนั้นแล้วเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยคงต้องเก็บไปคิดก่อนนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยซินนั่นคือใครกันแน่อาจจะเป็นลูกของหนึ่งในบรรดา7บาปก็ได้โอเคเดี๋ยวขอวิเคราะห์เรื่องอาเธอร์อีกสักนิดนึงก็แล้วกันเนาะอาเธอร์เพนตากอนตัวเขาเนี่ยจากตอนจบเนี่ยมังงะได้บอกเราเกี่ยวกับอาเธอร์เนี่ยมี2เรื่องนั่นก็คือ1พลังของอาเธอร์เนี่ยมีทั้งความดีและความเลวซึ่งพลังนี้เนี่ยจะมีการตีกันฉะนั้นแล้วเนี่ยเมอร์ลินเนี่ยต้องคอยสอนอาเธอร์ให้อาเธอร์เนี่ยไปในทางที่ดีแต่ว่าหลังจากมังงะจบเนี่ยก็จะมี The Movie Curse of Light เป็นเกี่ยวกับองค์เทพสูงสุดอะดังนั้นก็ต้องรอดูว่าอาจจะมีบางอย่างที่ได้เชื่อมโยงกับอาเธอร์ในภาคนี้หรือเปล่า เพราะว่าอาเธอร์ในภาคนี้เนี่ยเหมือนจะเป็นตัวร้ายเลยนะดูจากสีหน้าและจากแววตาเนี่ยมันเป็นตัวร้ายชัดๆจะมาทำลายอาณาจักรที่ดัตปกครองอยู่อีกเนี่ยมันก็แลเร็วเกินเราก็จะมีการคิดต่อว่าเอ้ยถ้าเกิดมันเป็นคนเลวจริงอะแล้วเมอร์ลินล่ะเมอร์ลินที่ว่าไปสั่งสอนนะเกิดอะไรขึ้นเพราะจากมังงะในตอนนี้จะเห็นได้เลยว่าเมอร์ลินกับอาเธอร์เนี่ยยืนข้างกันเลยฉะนั้นแล้วต้องมีเงื่อนงำแน่นอนแต่ว่าผมเนี่ยก็คิดไปเองนะผมคิดว่าเมอร์ลินนะอาจจะไม่ใช่เมอร์ลินตัวจริงเว้ยหรือไม่อาจจะถูกพลังอะไรบางอย่างเนี่ยเข้าสิงส่วนตัวแล้วเนี่ยผมคิดว่าซินเนี่ยค่อนข้างเหมือนเมอร์ลินมากจากไอเทมและอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยของพลังเวทเนี่ยผมคิดถึงใครไม่ได้เลยนะฮะนอกจากเมอร์ลินงั้นคลิปนี้เนี่ยก็ต้องขอลาไปก่อนใครชอบกดไลค์แชร์กดแชร์ด้วยละกันครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ